อืม
อืม
สิเลยพี่น้องจ๋า
ครับ
อืม
เอ้าเอ้าก็หักอีก เก้าอี้หักอีกโอ้ย ตายแล้วกูวันนี้กูตายขึ้นวันนี้
มาจ้าพี่น้องจ๋าข้าวปุ้นซาวกุ้งสุกค่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ยอู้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 
คือฮอนมันเป็นลงสีเถอะ
เต็มเลยเต็มเลยค่ะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องเอาใส่พริกอีกบ่
ใส่ใส่มามาพี่น้องมามา
ใส่จังหน่อยเนาะ
ใส่หน่อย
สอดหนึ่งกับพ่อ อืม จ้า
อืม
เพิ่มความแซ่บ
เพิ่มความแซ่บ ของกรอบๆมาเลยเด้อ
มีแคบหมูนะ
หมูแซ่บๆพี่น้อง
จ้า
ตอนนี้
มันตอนไง
ทำนี่ละ มาเด้อพี่น้องครับมากินน้ำกันครับผม
แก้ม
มันเอียงนะเพิ่น
แก้มอันนี้น้ำจ้ะ
คือเหี่ยวมองออกอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แต่มันเหี่ยว <laughs>
<laughs>
นั่นคือเจ้าเลยถือใจหลวด
อืม อืม
อู้พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ
กรอบ หัวไชเท้าดอง
แซ่บอยู่วะ
ครับจ้ะ ค่ะ เอาหัว
อืม
คิดว่าดีได้นี่
อืม
นั่งอันนี้ไหม <laughs> มาจ้ะ ส่วนน้ำไปแล้ว อืมบ่ได้กินโดน
อืม
แซ่บจ้ะ อืม
อืม
สิเลยพี่น้องจ๋า
ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตาขอขึ้นร้านเด้อ พี่น้องว่าอยู่กินยำได้ดียำนั้น
อืม
โอ้พี่น้องเด้อ กุ้งเนาะพอ สะอ่อนเนี่ย พันคือว่าเนี่ยล่ะพี่น้อง
อืม
พันก็บ่แซ่บ มักแบบนี้เนาะวันเนาะ
ฟ้าเป็นตาแซ่บค่ะ
โอ้ยมันแน่นอนเลยกินคำใหญ่ๆ
กินคำใหญ่
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ ขอทาไปเรื่อย
เส้นขนมจีนตำหมี่คือเก่าจ้ะ อืม ไม่เอา
ก็ตกใจมันไงวะ อืม จะกินยังไง
อืม แซ่บเลยอ่ะ
ครับบ่ นึกว่าเขามาเกี่ยวกุ้งดองไหม กุ้งดองเกาหลีหน้าบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
กินยังไงบ่
เห็นเขากินกัน เลยสั่งมากิน
บ่
กุ้งจ้ะพี่น้อง
กินยังจะสอนหรือยัง
กินหน่อย อืม หวาน
จับเนาะ
หวานจ่วยๆ กุ้งขาวเบียร์ไม่ชอบแกะเปลือก
มันบางอยู่แล้ว
อืม
มันไม่หนาถ้าตัวไม่ใหญ่มากเนาะ
อืม น้ำปลาร้านัวมาก
อืม
อร่อย อืม
ซื้อตู้ปลาหน่อย
อืม
ผมครับ โอ้โอ้โอ้หักอีก เก้าอี้หักอีกโอ้ย ตายแล้วกูมานี่กูตายขึ้นมานี่ โอ้ย เป็นผู้ประสบภัยเลิกกูแล้วบัดนี้เด้อ ร้านกันนึงเมียกันนึงบัดนี้เอ้า ดังแก๊กเลย อาจารย์ยังหัวลอยพุ่น
นั่งหัวเราะ <laughs> ได้ยินเสียงหมานั่งดังแกก หัวเสย
มานั่งกับพ่อมานั่งเนาะ
ลูกมา
สายฟ้ามาจากโรงเรียนพี่น้องเสียงรถมาล่ะ
อืม เนาะ ดูน้องหน่อยลูกไม่ให้น้องนอนหลับ ฮะ
เอามากินนะ ก็มึง
หลับแล้วลูกอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาลงนะ หยิบเอา อืม
อืม <laughs> เอาอีกเรื่องหนึ่งเด้อ อืม เดี๋ยวมองนั่งลงอยู่ไหนเนี่ย
อย่า อะไรครับลูก
บ่อันหนึ่งกับอันหนึ่งเด้อเนี่ย <laughs> คือก็ลองจากกันจังนึงคือเบียร์จังนึง
อืม เฮ็ดไร
อืม
นำไปแดกนู่นน่ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆสวง
ชัวร์
ๆหืม
คือชัวร์
แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง กินกุ้ง
พี่น้องสิว่าเลยโอ้กูสิกินดีบ่นอเส้นตำหมี่ <laughs> เห็นบ่เออ
มันมันเหนียวนุ่มปวดปะ
คือเหนียวนุ่มดีเลยอะ พันข้อพันใส่ดีเลยสมซื่อแท้ อืม อืม
อร่อย
อืมเอาแบบคนตัว
อาบน้ำให้กุ้ง อืม
น้องตา
แบบนะ
ถือกล่องมาเบิ่งป่า <laughs> ถ่ายกล่องถ่ายรูปนั่น อัดวิดีโออย่างดี
อัดวิดีโอยังไง
อืม ก็ที่อาศัยว่าหันโต๊ะร่มนี่ก็เป็นคอนเทนต์นะ
อืม มักมาถ่ายเบื้องหลัง
มันขอยดำแล้วอ้วนอ้วนนะขอยดำแล้ว
หืม อืม
มืดไปหน่อยตอนแรก
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ